โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง topic ที่ว่าทำไมผู้เล่น Genshin Impact ส่วนใหญ่เนี่ย ถึงเริ่มทยอยไปเล่น Honkai Star Rail กันแล้ว โดยหัวข้อที่ผมยกขึ้นมาพูดในวันนี้เนี่ย เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นบางส่วนที่ผมไปถามผู้เล่นเกนชินคนอื่นมาบ้าง แต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับฟังเนี่ย ผมก็ขอพูดถึงสปอนเซอร์ของผมหน่อยละกัน นั่นก็คือ Arcade ร้านขาย ID ดองโรคุณภาพ หากคุณเป็นคนที่ชอบเปิดกาชาเป็นชีวิตจิตใจ ก็สามารถไปซื้อ ID reroll จาก Arcade ได้เลยนะครับ แถมทางร้านเนี่ยยังมีประกันให้อีกยาวๆ ไม่ว่าจะเป็น ID ดองโร หรือแม้แต่ ID ที่มี 5 ดาวเริ่มต้นอยู่แล้วใน ID ทางร้านก็มีให้เหมือนกันครับ แถมตอนนี้ทางร้านก็เริ่มเอาสินค้าจาก Honkai Star Rail มาวางขายแล้ว หากใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description เลยนะครับ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาต้องห้ามพลาดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงหัวข้อแรกกันเลยดีกว่า โดยหัวข้อแรกเนี่ยเป็นหัวข้อที่ทุกคนน่าจะคิดตรงกันเลยนะครับ นั่นก็คือเกนชินในปัจจุบันเนี่ย gameplay มันเริ่มซ้ำซากแล้ว คือจากใจผมเนี่ยที่เป็นผู้เล่น end game ที่ AR 60 แล้วก็ผ่านทุกคอนเทนต์ได้ แต่สำรวจโลกนี่ยังไม่ครบนะครับ คือผมเวียนหัวมากเลยไอ้พวก map ใต้ดินอะแต่ก็นั่นแหละครับ ที่ผมจะสื่อก็คือผู้เล่น end game ปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำแล้วครับ เพราะว่าจากที่ผมเล่นมาหลาย ๆ วันก่อนที่ Honkai Star Rail จะเข้ามา สิ่งที่ผมทำในเกนชินแต่ละวันเนี่ยนั่นก็คือเล่น quest แลกเพชรแล้วก็ออก ใช่ครับ ผมทำแค่นั้นเลยจริงๆอ้อแล้วก็ถ้า Abyss รีก็ไปนั่งเล่นอยู่ครับ ไปเอาเพชร คือผมก็ไม่รู้นะว่าผมทำแบบนี้คนเดียวหรือเปล่า ผมก็เลยลองไปไล่ถามผู้เล่น end game คนอื่นๆดู สรุปคำตอบที่ได้มาก็คือใช่ครับเล่น quest เก็บเพชรแล้วก็ออกเหมือนกัน คือเกนชินมันไม่ค่อยมีอะไรทำจริงๆอะครับช่วงนี้ อ่ะยกตัวอย่างตู้ที่เข้ามาใหม่อย่างตู้หมอไป ตอนแรกที่ทุกคนคิดกันคือถ้าหมอไปมา gameplay จะเปลี่ยนจะมีอะไรเยอะขึ้น และอาจจะดึงคนกลับมาเล่นได้ แต่ก็นั่นแหละครับกลายเป็นว่าหมอไปเนี่ยไม่ค่อยไปทางใดทางหนึ่งเลย คือโล่ก็โล่ไม่สุดฮิวก็ฮิวไม่สุด แต่ว่าไอตัว buff เนี่ยมันดีมากเลยนะครับผมชอบ แต่ในความรู้สึกผมเนี่ยผมคิดว่าเขาปล่อยหมอไปมาเพื่ออวยผู้เล่น end game มากกว่า คือผู้เล่น end game เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีตัวละครหลักที่แบบแรงอยู่แล้ว แค่ต้องการตัว support เพื่อให้มันแรงขึ้น หลังๆเขาก็เลยทำแต่พวกตัว buff ขึ้นมาครับ ไม่ค่อยมีตัวละครที่น่าสนใจแล้วก็มี gameplay ที่แบบว้าวขนาดนั้น คือถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นหรือผู้เล่นใหม่ๆที่กำลังเข้ามาเล่นเกนชินเขาก็ยังมีอะไรให้ทำเยอะอยู่ใช่ไหมครับ แบบสำรวจโลก เก็บ quest อะไรพวกนั้น แต่ว่าสำหรับสายผู้เล่น end game เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วจริงๆครับ Abyss ก็ผ่านแล้วคอนเทนต์ก็ทำอะไรก็ได้ แถมบางคนเนี่ยก็ map 100กันหมดแล้ว คือมันไม่มีอะไรให้ทำจริงๆอะครับ อย่างมากก็แค่รอ Abyss รีเอาเพชรแล้วก็รออีกครึ่งเดือนแล้วก็ให้ Abyss รีอีกรอบสำหรับผู้เล่น end game มันมีให้ทำแค่นั้นจริงๆครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลหลักๆเลยครับ ที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยเริ่มย้ายไปเล่น Honkai Star Rail แล้วด้วยความที่ว่าเกมมันเป็นเกมใหม่ครับ แล้วก็ผู้เล่นที่ไม่เคยเล่น turn-based ลองไปเล่นดู คือผมอ่ะก็ไม่ค่อยชอบเล่น turn-based หรอกครับ แต่พอผมลองเปิดใจมาเล่นดูเนี่ย มันก็สนุกในแบบของมันนะครับ คือเกมแนว turn-based เนี่ยมันเปิด auto ได้ก็จริงครับ แต่ว่ามันก็ต้องคิดด้วยบางทีระบบ auto มันก็แบบกากๆหน่อยอะพูดตรงๆ แต่ว่ามันก็สนุกเลยครับ เพราะว่ามันต้องใช้ความคิดเยอะ ใช้ทีม ใช้ความสร้างสรรค์ในการจัดทีมอะไรพวกนั้น มันก็เลยดูแปลกใหม่มากสำหรับผู้เล่นเกนชินที่ลองไปเล่นเกมนี้นะครับ และหัวข้อต่อมาที่ผมจะพูดถึง นั่นก็คือตัว gameplay มีความหลากหลายกว่า ถ้าเราพูดถึง gameplay ของเกนชินเนี่ยนั่นก็คือ Open World ใช่ไหมครับ เดินไปเดินมาเก็บของตีบอส แล้วก็อัพตัวละคร ซึ่งตัวของ Honkai Star Rail ก็มีเหมือนกันครับ คือถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากใช่ไหมครับ คือเก็บของฟาร์มของอัพตัวละคร แต่ว่าที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนั่นก็คือระบบการต่อสู้ภายในเกมครับ ถ้าอย่าง Genshin Impact เนี่ยคอนเทนต์ที่มันจริงจังมากก็คือ Abyss โดยการเล่น Abyss ของเกนชินเนี่ยก็คือให้เราจัดตัวละครเพื่อไปสู้กับ monster ที่แพ้ทางใช่ไหมครับ แล้วก่อนที่จะเริ่มให้กดกุญแจเนี่ยก็จะมี buff ให้เราเลือกว่าอันไหนเนี่ยเข้ากับทีมเรามากที่สุด ถ้าเราเลือก buff เสร็จสู้กับมอนเรียบร้อย ผ่านห้องนั้นได้เราก็จะได้เพชรเป็นการตอบแทน ซึ่งระบบ gameplay ในนั้นเนี่ยก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละครับ เลือก buff สู้มอนได้เพชร ซึ่ง Honkai ก็เป็นเหมือนกันครับ แต่ลูกเล่นจะเยอะกว่า แล้วก็การเล่นเนี่ยสนุกกว่า เพราะว่าการที่เราจะเล่น simulate แต่ละรอบ คือไอ้เจ้า simulate เนี่ยมันก็คล้ายๆ Abyss ในเกนชินเลยครับ แต่ว่าของ Honkai เนี่ยมันคือการอัพเลเวลโลกครับ ซึ่งในการเล่นแต่ละโลกเนี่ยมันใช้เทคนิคแบบต่างกันมาก แล้วก็เล่นยากด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นต้นเกม ซึ่งความสนุกของการเล่น simulate เนี่ยมันก็คือการเลือก path ครับ ผมว่าการเลือก path เนี่ยเป็นอะไรที่ใหม่มากเลยนะครับสำหรับผู้เล่นเกนชินที่เข้าไปลองเล่น คือแต่ละครั้งที่เราเข้าไปใน simulate เพื่อต่อสู้กับมอน เขาจะให้เราเลือก path ครับหรือว่าเส้นทางในการเล่น ซึ่งไอตัว path เนี่ยมันประยุกต์ใช้กับทีมที่เราเล่นได้เยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอนุรักษ์ ล่าสังหาร ทำลายล้าง แล้วก็อื่นๆที่เขาให้เลือกกันนะครับ ซึ่งไอการเลือก path ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้น และทำให้ทีมที่เราจัดมาเล่นกับ path นี้มันจะสนุกมากขึ้นนั่นเองครับ คือถ้าเป็นการต่อสู้ใน Abyss ของเกนชินเนี่ย ถ้าเราปั้นตัวละครมาดีจัดทีมดีๆ เราก็จะผ่านได้เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าของ Honkai เนี่ยลูกเล่นของเขาก็คือจะให้เราเนี่ยไปตีมอนตาม map ก่อน เพื่อที่เราจะได้สะสมการ์ดพรแล้วก็เอาไปแลกตัวของ path นะครับ แถมถ้าเราคิดว่าทีมของเราเนี่ยยังไม่สามารถเดินไปสู้กับบอสได้ เราก็สามารถเดินเข้า warp แล้วก็ไปเล่นอีเวนต์ก่อนได้ เพราะเมื่อเราผ่านอีเวนต์ของดันนั้นๆได้ เขาก็จะอัพพรของ path ให้เราครับ หรือไม่ก็ได้อะไรสักอย่างเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสู้กับบอสได้ง่ายขึ้น ซึ่งไอการที่มันมีลูกเล่นเยอะแยะมากมายเนี่ย มันก็เลยทำให้ Honkai Star Rail มีความโดดเด่นในด้าน gameplay สูงครับ และมีบางอย่างที่เกนชินไม่สามารถทำตามได้เลย และเหตุผลข้อสุดท้ายที่ผมจะยกขึ้นมาพูด นั่นก็คือตัวของ Honkai Star Rail เนี่ยทำการบ้านมาดีกว่าครับ ซึ่งไอดีกว่านี่คือแบบดีกว่าจริง ๆ คือไอพวกระบบอะไรต่างๆ ที่เราด่าในเกนชินเนี่ย คือเขาก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นจริงนะครับ แต่เอามาใส่ในเกมนี้แทน คือถ้าใครลองเล่น Honkai Star Rail ดูเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันเล่นสะดวกมากเลยครับ เพราะว่าตอนต้นเกมพวกไกด์นำทางไกด์ฟาร์มของ แล้วก็พวกระบบสอนการต่อสู้ภายในเกม อันนี้ถือว่าทำดีกว่าเกนชินเยอะมากเลยครับ เพราะว่าระบบส่วนใหญ่ใน Honkai Star Rail เนี่ยเขาจะเน้นเข้าใจง่ายแล้วก็กดแบบไม่กี่ปุ่มนะครับ ใช้งานได้เลยเดี๋ยวผมจะเทียบกับเกนชินแบบนี้ละกัน อย่างเกนชินเนี่ยเวลาเราจะย่อยเรซินเราก็จะไปลงดันฟาร์ม artifact ใช่ไหมครับ แล้วบางดันเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับถึงจะฟาร์มเสร็จ แล้วเราเนี่ยต้องกดฟาร์มหลาย ๆ รอบด้วย บางทีมันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเบื่อครับ แล้วอยากไปทำอะไรสักอย่างแล้ว แต่ว่าของ Honkai เนี่ยตัดปัญหาส่วนนั้นไปเลยครับ เพราะว่าการฟาร์มเรซินแต่ละรอบของ Honkai เนี่ยเราสามารถเร่งความเร็วแล้วก็ตีแบบอัตโนมัติได้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าระบบนี้เนี่ยผมชอบแบบชอบมากๆ เพราะว่าการที่เราเร่งความเร็วแล้วก็เล่นอัตโนมัติได้เนี่ยเราก็สามารถสลับจอไปเล่นอย่างอื่นได้ครับ เป็นระบบสำหรับสายขี้เกียจแบบที่แท้ true เลย แล้วที่จะเทียบอีกอันเลยก็คือระบบการส่งตัวละครไปสำรวจเพื่อเก็บของ ถ้าอย่างในเกนชินก็คือเวลาเราออกสำรวจเสร็จเราก็เก็บของแล้วก็เอาตัวละครกดยัดเข้าไปใหม่ใช่ไหมครับ ซึ่งมันต้องทำแบบนี้เนี่ยหลายครั้งมาก คือแบบกดไปกดมากดสำรวจเนี่ยครับ คนก็เลยด่าว่าทำไมไม่มีกดปุ่มแบบส่งอีกรอบไปเลย ซึ่ง HoYoverse ก็ทำจริงนะครับ แต่ทำใน Honkai Star Rail แทน เพราะว่าใน Honkai เนี่ยเมื่อเราส่งสำรวจเสร็จ เราสามารถกดส่งอีกรอบไปได้เลยครับ ไม่ต้องมานั่งเรียงตัวละครใหม่ เอาง่ายๆ คือ Honkai เนี่ยเป็นระบบที่สามารถกดไม่กี่อย่างก็ทำเสร็จได้เลย คือไม่ต้องไปกดนู่นกดนี่ให้ยุ่งยากอะครับ เน้นกดแบบอย่าง 2 อย่างก็จบเลย อันนี้คือยังไม่รวมเรื่องการดีไซน์ตัวละครนะครับ คือถ้าผมหยิบเรื่องนี้เอามาพูดเนี่ยบอกเลยว่ายาวแน่ๆ แล้วที่พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือเหตุผลส่วนใหญ่เลยครับว่าทำไมผู้เล่นเกนชินส่วนใหญ่เนี่ยอยากลองย้ายไปเล่น Honkai ดูบ้าง แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า Honkai Star Rail ก็ไม่น่ามาแทนที่ตัวของเกนชินได้ครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยแนวเกมมันก็คนละอย่างกัน ถ้าสมมุติว่า Honkai เนี่ยมันไปถึงจุดๆหนึ่งที่มันไม่มีอะไรให้ทำแล้ว เดี๋ยวยังไงคนก็น่าจะกลับมาเล่นเกนชินเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ให้เราคิดแค่ว่ามีเกมใหม่จาก HoYoverse มา แล้วเราก็เล่นทั้ง2เกมเพื่อทดแทนความน่าเบื่อของแต่ละเกมไปดีกว่า เพราะถ้าเล่นแต่เกนชินเลยเนี่ยบางทีมันก็นั่นแหละครับไม่มีอะไรทำก็นั่งเฉยๆออกเกม เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีเกมไหนหรอกครับที่มันจะมาแทนที่กันได้ เพราะว่าแนวเกมเนี่ยมันก็คนละแบบกันเลย บางคนที่ไม่ชอบเล่น turn-based เนี่ยก็ไม่เล่นแบบไม่เล่นเลยจริงๆอะนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับใครเล่นเกมไหนแล้วสบายใจเนี่ยก็เล่นไปเถอะครับ เอาเป็นว่าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับ Honkai Star Rail หรือว่า Genshin Impact เนี่ยก็สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับอ๋อแล้วก็ใครอยากได้ ID reroll ไปเปิดหาตัวละครตึงๆเนี่ยก็แวะไปซื้อที่ Arcade ได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนละกันครับ ส่วนใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็นั่นแหละครับคอมเมนต์มาได้เลย